ตึงมากตึงเลย
ตึงค่อนข้างมากเลย
ค่อนข้างมากเลยโอเคหายใจเข้าครับหายใจออก ตอนนี้โดนตบซ้ายตบขวาแล้วเป็นไงบ้าง
เฮ้ยเออมันยืดได้มากขึ้นนะ
เป็นไง
เออใช่ใช่
ใช่ไหม
เนี่ยเออเนี่ยเยี่ยมมานี้
สบายขึ้นไหม
สบายขึ้นเยอะเลย
แล้วเตี้ยวไปทางด้านซ้ายดูสังเกตทางฝั่งขวาเป็นไงบ้าง
ใช่
เบาขึ้นไหม
เบาขึ้น
โอเค
แต่สบายขึ้นยกได้สูงขึ้นโดยที่แบบมันไม่นี่มันไม่แรงเท่าไหร่
หนึ่ง
ครับแล้วด้านซ้ายกับด้านขวาข้างไหนหนักกว่ากัน
ด้านซ้ายหนักกว่า
ด้านซ้ายหนักกว่า เป็นไงบ้างเบาเลยไหม
เบาขึ้น
เบาขึ้นเยอะไหม
เบาขึ้นเยอะเนี่ยค้างได้
แล้วลองยกด้านขวาดูดิเมื่อกี้ก็เบาเลยใช่ไหมหนักกว่าด้านขวาด้านซ้ายเลยไหม
ตรงนี้จะเก่งๆด้วย
ด้านขวาหัวสะโพกรู้สึกเป็นยังไงบ้างเบาไหม
เบา
ลองยกขา
รู้สึกขาขึ้นทั้งสองข้างแล้วตอนนี้
เป็นไงบ้างโล่งไหม
ชอบ
ชอบแล้วลองยกลองเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาดูก่อนที่ไม่ได้ดึงคอนะแค่ขยับข้อกระดูกเป็นไงต่างกันเยอะไหม
ต่างกันเยอะ
ใช่ครับข้อกระดูกมันกว้างขึ้นไงครับเมื่อกี้ซ้ายขวาเนี่ยได้เยอะขึ้น
ไม่เห็นเลย ได้เยอะขึ้นแล้ว จริงนะจริงจริงเลย
ใช่เพราะว่าหมอนรองกระดูกมันกว้างขึ้นไงครับพอมันหมอนรองกระดูกกว้างขึ้นเวลาเลี้ยวคอมันจะสะดวกขึ้น
ไม่ฝืนเลยเออแปลกดีเออดีดีครับดีดีดีเบาลงเยอะเลย
เบาลงขึ้น
โอ้โอ้ใช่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 
เนี่ย